การดำนาของคนไทยเราจะใช้วิธีในการก้มดำการก้มดำนาเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าปวดขาปวดเอวปวดไหล่ทำให้เกิดการเหนื่อยล้าในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอเทคนิคใหม่นะครับในการดำนาแบบไม่ต้องก้มวิธีการทำนะครับเมื่อเรามีท่อ พี วี ซี แล้วเราจะใช้เลื่อยเนี่ยปาดท่อลักษณะการปาดเนี่ยเราจะปาดเฉียงด้านหนึ่งก่อนส่วนนี้เราจะให้รากของต้นกล้าเนี่ยผ่านลงมาได้แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะปาดลักษณะเป็นแฉกคล้ายกับตัว ดับเบิลยู ตัวนี้เราจะใช้สำหรับการเกาะรากกล้าซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับส่วนที่รากกล้าผ่านลงไปนะครับถ้าเกิดกล้าเรามีรากยาวเกินไปเนี่ยเขาก็จะผ่านช่องนี้ได้นะครับในการใช้งานเนี่ยเราจะต้องมาเตรียมต้นกล้าก่อนต้นกล้าเนี่ยเราจะต้องตัดปลายเพื่อไม่ให้เขาล้มแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นปลายแหลมๆเนี่ยนะครับเสียบไปกับรากคือเราจะไม่ไปเสียบตรงโคนเพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยบอบช้ำเราเสียบไปแล้วนะครับเราก็จะใช้มือมือซ้ายเนี่ยประคองมือขวาเนี่ยจับอุปกรณ์ในการดำเราก็จะเสียบลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นเราจะเสียบลงไปประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วถ้าเกิดลงไปลึกกว่านั้นเนี่ยก็คือเขาจะฟื้นตัวได้ช้าแล้วก็ข้าวจะไม่แตกกอข้อดีของการดำนาแบบไม่ต้องก้มนะครับจะทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปคือเราสามารถดำนาได้ปกติแล้วก็สามารถทำได้ทุกวันได้ปริมาณที่ใกล้เคียงกับการก้มดำแต่ความรู้สึกในการเหนื่อยล้าของร่างกายเนี่ยจะน้อยกว่าซึ่งในการดำนาแบบไม่ต้องก้มนะครับเราจะมีอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถที่จะหาได้เป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับหาได้ง่ายต้นทุนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยถ้าเกิดฝึกแล้วมีความชำนาญแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดำได้เร็วกว่าดำด้วยมือด้วยซ้ำไปเทคนิคการดำนาแบบไม่ต้องก้มเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการดำนาแบบไม่ต้องก้มนะครับการดำนาของคนไทยเราจะใช้วิธีในการก้มดำเป็นวิธีการดำด้วยมือการก้มดำนาเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าปวดขาปวดเอวปวดไหล่ทำให้เกิดการเหนื่อยล้าในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอเทคนิคใหม่นะครับในการดำนาแบบไม่ต้องก้ม สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือเราจะมีท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นความยาวก็ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบถ้าเกิดท่านมีสั้นกว่านี้นะครับก็สามารถที่จะตัดเอาสั้นๆแล้วก็ต่อด้วยไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้มาต่ออีกทีหนึ่งให้มีความยาวประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบแล้วก็จะมีเลื่อยนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับเมื่อเรามีท่อ พี วี ซี แล้วเราจะใช้เลื่อยเนี่ยปาดท่อลักษณะการปาดเนี่ยเราจะปาดเฉียงด้านหนึ่งก่อนอันนี้นะครับเราจะลักษณะการปาดเฉียงส่วนนี้เราจะให้รากของต้นกล้าเนี่ยผ่านลงมาได้แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะปาดลักษณะเป็นแฉกลักษณะเราจะปาดแบบนี้ลักษณะคล้ายๆกับตัว ดับเบิลยู ตัวนี้จะมีแฉกที่แหลมตรงกลางนะครับตัวนี้เราจะใช้สำหรับการเกาะรากกล้าซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับส่วนที่รากกล้าผ่านลงไปนะครับถ้าเกิดกล้าเรามีรากยาวเกินไปเนี่ยเขาก็จะผ่านช่องนี้ได้นะครับ ในการใช้งานเนี่ยเราจะต้องมาเตรียมต้นกล้าก่อนต้นกล้าเนี่ยเราจะต้องตัดปลายนะครับก็คือเราจะตัดปลายเพื่อไม่ให้เขาล้มปกติแล้วเราจะใส่ สอง สาม ต้นเนี่ยเราก็แบ่งมา แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นปลายแหลมๆเนี่ยนะครับเสียบไปกับรากคือเราจะไม่ไปเสียบตรงโคนเพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยบอบช้ำเมื่อต้นกล้าบอบช้ำการฟื้นตัวก็จะช้าเราเสียบไปแล้วนะครับเราก็จะใช้มือมือซ้ายเนี่ยประคองมือขวาเนี่ยจับอุปกรณ์ในการดำเราก็จะเสียบลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นเราจะเสียบลงไปประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วถ้าเกิดลงไปลึกกว่านั้นเนี่ยก็คือเขาจะฟื้นตัวได้ช้าแล้วก็ข้าวจะไม่แตกกอตัวนี้เนี่ยถ้าเราฝึกให้คล่องนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้เร็วสำหรับอุปกรณ์ที่เราทำนะครับเราสามารถที่จะใช้ในการดำนากับต้นกล้าที่มีรากค่อนข้างที่จะยาวนะครับส่วนต้นกล้าที่ยังไม่มีรากเนี่ยหรือรากน้อยเกินไปเขาจะไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้ตัวอุปกรณ์ที่เราทำเนี่ยไปเกี่ยวกับรากของต้นกล้าเราจะไม่เกี่ยวกับโคนของต้นกล้านะครับเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับโคนของต้นกล้าเนี่ยมันจะบอบช้ำมากเกินไปทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยฟื้นตัวได้ช้าการทำอุปกรณ์หนึ่งครั้งนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ตลอดไปถ้าเกิดหักหรือชำรุดนะครับเราก็สามารถที่จะปาดใหม่ได้มันเป็นวิธีการทำที่ง่ายๆข้อดีของการดำนาแบบไม่ต้องก้มนะครับก็คือจะทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปคือเราสามารถดำนาได้ปกติแล้วก็สามารถทำได้ทุกวันแล้วก็ได้ปริมาณที่ใกล้เคียงกับการก้มดำแต่ความรู้สึกในการเหนื่อยล้าของร่างกายเนี่ยจะน้อยกว่าซึ่งในการดำนาแบบไม่ต้องก้มนะครับเราจะมีอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถที่จะหาได้เป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับหาได้ง่ายต้นทุนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำอุปกรณ์ดำนาจากท่อ พี วี ซี เนี่ยถือว่าเป็นวิธีการทำที่ง่ายเป็นการดำนาเทคนิคแบบนี้นะครับเป็นเทคนิคการเลียนแบบมาจากชาวมอญคือการดำนาแบบไม่ต้องก้มนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะทำได้เรื่อยๆนะครับโดยไม่ให้ร่างกายเนี่ยเหนื่อยล้าเกินไปถ้าเกิดฝึกแล้วมีความชำนาญแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดำได้เร็วกว่าดำด้วยมือด้วยซ้ำไปเทคนิคการดำนาแบบไม่ต้องก้มเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ